สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส.พาโชคนวลพารวยครับมื้อนี้ เป็นมื้อสำคัญครับมื้อนี้ส.พาโชคกับพาพี่พาน้องมากราบนมัสการปู่เดือนครับมื้อนี้ปู่เพิ่นกสิปล่อยแนวทางให้พี่ให้น้องเข้าไปเสี่ยงโชคกันเนาะครับ ส่วนงวดที่ผ่านมาเลขปู่ก็ตรงๆนะครับ36เม็ดเดียวครับพี่น้องครับเอามื้อนี้ปู่เพิ่นสิให้ตัวใดพี่น้องก็ตามส.พาโชคตามนวลพารวยมาเด้อครับเดี๋ยวสิพาไปฟังนำกันว่างวดนี้ปู่เพิ่นสิวางแนวทางตัวใดครับ
ครับ
กราบนมัสการปู
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
่
อยู่ดีมีสุข
มื้อนี้ก็เป็นมื้อสำคัญเนาะปู่เนาะ
มื้อสำคัญนะมื้อนี้ก็เลยได้เว้ากันว่าเป็นมื้อสำคัญมื้อ
ครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ ตัวเดียวโคโลบ่ปู่
ตัวเดียวโคโลก็คือว่าเลขสามตัวนี่คือว่าตกซุ่มเก่าน่ะเด้อ แต่ว่าพยายามเรา764
764เลขสามตัว
เลขสามตัว
สามตัว 764
มันสิบ่หลายเพียงแต่เลขแต่ละหาง
ค่ะ
กันเลขสองตัวเดียวเด้อแม่บวย
จ้า
3223งวดนี้มีครูว่ามีงวดเดียวคือ36เด้อนั่นมันผ่านแล้ว2332เด้อ
เท่านี้แม่นบ่ปู่
1331เท่านี้
อืม
ก็วิเคราะห์เอากัน
2 1331
ซับไม่ถือ เด้อ คือว่าบอกเลยว่าเลขงวดนี้นี่มาแห้งคือเจ็ด
โอ้มาแห้งคือเจ็ดแม่นบ่
มาแห้งคือเจ็ด 74ไปเลยมาแห้งบอกตรงเลยมาแห้งเรียกมัน74นี่มาแห้งอย่างจังเลย
แล้วสิมาบนมาล่างบ่ปู่
จักสิมาบุญมาล่างเด้อนี่74นี่
แต่
74เขาก็พิจารณาเอาตรงมัน นี่ยังสี่ละแม่ แต่ว่างวดนี้นี่มันเลขมันก็ถือมาตลอดเลี้ยนงวดแต่ว่างวดนี้ก็ขอเพิ่นก็ว่าอยากให้ถือหลายละ
จ้าจ้า
คือว่าคันถือคอยที่เฮ็ดต้นปัจจัยไปเพิ่น แต่ผ่านมามื้อนั้นบ่ได้เฮ็ดมีแต่คอยไปปลงบาแบบว่าบักไม้บักไรซื่อนะแม่
โอ
ก็บ้อกให้ญาติโยมทุกคนให้รู้จักเด้อ คือว่านี่ มื้อนี้ พี่น้องต่างจังหวัดก็คงสิรู้ดีว่าถ้าตั้งแต่ส.พาโชคคณะไผเว้ามาส.พาโชคกับรัฐมณีกับพี่ห้า กับซุมามกันเขาเจ้าว่าถ้ารอฟังเพิ่นก่อนว่าปู่สิเพิ่นจะไปสัมภาษณ์ปู่ดอกรอถ้าซื้อดิ
<laughs> รอทันซื้อบ่ปู่
บ่แม่นรอถ้าหยังนี่ คือว่าพวก ทั้งไก่นี่ว่าเสียถือให้ห้ากับรัฐมณีกับส.พาโชคจังซี่นะ
ครับ
จ้า
ครับพี่น้อง
เอ้าเนาะ
FC ก็มั่นใจได้ครับ
อนุญาตเด้อ โล บอกว่าแต่แม่ ขก็ได้ มันก็บอกให้ญาติโยมทั้งหลายต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพก็ได้เพิ่นโทรมาเพิ่นก็ว่าเพิ่นถ้าฟังอยู่เลขก็มีอย่างสั้นละเด้อพ่อแม่พี่น้องญาติโยมก็ได้เลข3ตัว764
764
คันเลข2ตัวก็2332 1331ก็พิจารณาเมฆมีเท่านี้ว่าได้ให้หลายยักเทียมีแต่เลขหางเดียวคัน3ตัวก็พิจารณามันดีที่มาแห้งที่สุดเด้อพ่อแม่พี่น้องต่างจังหวัดหรือกรุงเทพหรือทุกภาคแล้วว่าก็ ให้พิจารณาเอา งวดนี้มาแห้งที่สุดคือ74เท่านั้น
74บ่ปูว่าแห้ง
74 มันก็สิบ่สิอยู่ในกลุ่ม764นั่นบ่ครับ
อยู่ข้างบน
อยู่ในนี่ละ
มาแห้ง
บน
มาแห้งคัก
มาแห้งสุด
ที่สุด
74
74นี่ล่าสุดเลยคันนี้
74
อ๋ออาจจะเป็นบนก็ได้74เนาะ764นี่มันบ่ปู
764
จัดออกจากหันบ่ครับ74น่ะ
ยัดออกจากหันละ
ให้ตัดเอา
ตัดใน 764 เนาะจ้ะ
คือว่าขอเพิ่นบอกมาจั่งซั่นนี่
ก็สิมี76กับ74เนาะ
เอาตัดเลนเอาเด้อพี่น้องนะ
คือว่าเพิ่นให้มาจั่งซั่น
อันเป็นเลขกลับซื้อดอก2332 1331นี่
ที่จริงตัวเด่นของปูก็23เนาะตัว
6ประตู
2
เด่นบ่ปู
2 2 3
23
23เป็นตัวเด่น
เด่นอยู่แต่ว่า
หังบ่มาแห้ง
มาแห้งแห่งบ่มาแห้ง
บ่มาแห้งคือ 74 นี่
แห้งคือ 74
74นี่แห้ง
แม่นจ้ะ เอาพิจารณาเอา
แต่ว่าไข่บนบวกล่างไม่ลดเลขซุ่มเปลี่ยนสั่นลัทธิ
ค่ะ บนล่าง
ให้บนบวกล่างไว้แน่ว่าสัตว์ปูเราว่าก็บ่มีผู้หูเนาะ
เรียกว่า บนบวกล่างมัน มันบ่สว่างบ่เห็นนี่ แต่ว่าก็ มาแห้งคือตัวนั้นน่ะ
อันนี้ก็
7 ซุ่ม 4นี่นะ
เอาแล้วก็เห็นปูเราไปขออยู่ดงน้ำเพื่อน หรืออยู่ไสนี่แหละเนาะปูเนาะ อยู่น้ำยาบ่
เรื่องบอกเพิ่นแต่ว่าที่บอกเป็นทางการ ญาติโยมเอ้ย อันคอยนี่แปลเลขมาให้พี่น้องถือมาตลอดทุกงวด บางคนมาเล่าแปลเลขมาได้ใส คือถือทุกงวดบางคนว่าแปลกุดแห่บ่แมนเด้อแปลจากวัดดงนาเพื่อนเด้อเลขนี่เด้อมาปล่อยพี่น้องได้ทุกงวดทุกงวดนี่
อ๋อ ครับปู
จากวัดดงนาเพื่อนโดยตรง
ปูเปิดให้ฟัง
บ่ให้ได้ว่าแปลวัดนั่นวัดนี่บัดนี้บอกให้ทราบเรื่องพวกพ่อแม่พี่น้องญาติโยมทั้งหลายก็ได้คือปู่เดียนนี่ล่ะไปเอามาจากวัดดงนาเพื่อนโดยตรงน้ำยาดงนาเพื่อนเด้อ
ไปขอก็ไปขอเอาผู้เดียวมันบ่ครับ
ขอก็ไปขอผู้เดียวบ่ได้ไปกับไผ ไปเว่าเอาเองเลยบ่ได้ยากกับผู้ใด
ครับอันนี้ก็เห็นปูวัดดงนะเพื่อนเพิ่นเอามาให้เยอะตัวเลขตัวนี้บอกว่าเอาอันนี้พศพระสัน เลข764เลขปูเดือนอันนี้ทางแอดมินนี่ก็เลยบอกว่าโอ้ยเอาของเพิ่นมาบ่ได้ดิอาจารย์ว่าสนอกต้องให้เล่าเป็นผู้บอกว่าสนอกบ่
ไม่ได้ไปขอจากเพิ่นดอก
ค่ะ
ได้รับอนุญาตเล่าว่าสนอก
ฟังจากปากเราเอง
ครับ จากฟังจากปากเล่าเองว่าสันทางแอดมินนี่ฮู้แล้วล่ะเลขตัวนี้แต่หลายมือแล้ว
อืม
กันสิเว้าแล้วก็
ค่ะ
ให้ฟังเนาะ
แต่ว่าขอบคุณหลายที่ เนี่ยพี่ลิ้นเว้านี่ถือผมไปเมื่อวานนี่โทรมา หาน้องพระก็เลยว่าห่วย เป็นโทรมาบอกอยู่ดีจะเฝ้าเรียกผมไปปล่อยเด้ออาจารย์ว่าสิแนวถือกันเนาะคนถือกัน
ครับ
ผมเหมือนปล่อยที่ปล่อยสิมันสอผ้าโศกนั่นละครับ มหา รวยละว่าซั่นเดียวกับเฮเฮห้าละกับรัฐมณีว่าซั่นมันต้องเป็นจุเพิ่นก็ว่าอยู่ดิจุเฮานี่นะสิปล่อยว่าซั่น เจ้าฟ้าของผมไปปล่อยเด้อ ว่าเพิ่นบอกอยู่ดีว่ามันบ่มันแนวนี่เพิ่นบ่ว่าดอกว่าซั่นหลวงพ่อเพิ่นบอกไปหลวงพ่อแล้วเป็นผู้เว้ากับเพิ่นโลดกับสอผ้าโศกกับ
ครับ
อัน รัฐมณีกับเฮห้าสิเว้าดอกกับเพิ่นไปแล้วไปยังนัดกันนี่มื้ออื่นวางที่คุยกันอยู่วัด
ครับ
ค่ะ
เห็นพระอาจารย์หลวงนะเพื่อนเพิ่นก็เขียนมาให้เบิ่งอยู่ตั้งแต่หลายมื้อแล้วล่ะ
ที่แรกเพิ่นก็สิอยากปล่อยอยู่แต่ว่า
ครับเพิ่นอยากปล่อย
พี่บ่เว้าก่อนนี่ พออาจารย์โทรมาคุยรถความสิฮอดแล้วก็เลยบอกว่าห่วยอย่าพาไปปล่อยเด้อว่าซั่น ได้เว้ากับพวก อันสอผ้าโศกคนเหล่านี้กับเฮห้ากับรันมานี่ที่ไปให้อยู่วัดพุ่นนี่เลขว่านี่ครับครับครับว่าซั่นนี่
ครับ เพราะว่าเลขมันก็ต้องออกจากปากปูเนาะเพราะว่า
เออถือต้องแม่นพี่ว่าเพราะเฮาเป็นผู้ให้เนาะ
ครับ ครับพอปูเป็นปูไปขอมาบัดนี้เพิ่นก็ได้มาเขียนเอาน้ำปูไปแล้วมันบ่ล่ะ
เขียน
เพิ่นก็ได้อยากให้เพิ่นก็เอามาให้เบิ่ง
เล่าแลนน้ำมือนั่นระวางสิเนาะว่าห่วยปูเรียนนี่มาเอาเรียกย่ำไหนถือชูเที่ยวชูเที่ยวให้ผมไปน้ำแน่วางที่
โอ้ครับ
ให้ไปเบื้องแน่ปูเอาไว้ที่ไหนว่าซั่น
ครับ
ก็เลยว่าไปขอกำยาก็ได้ยินเพิ่นก็เว้าความดีดอกว่าก็ว่าโอ้ยเล่าหลดเอาบ่เพิ่นหลดเว้าดีเนาะแนวเพิ่นก็คือว่าแล้วเพิ่นบ่คือเฮายังเพิ่นก็เว้าไปดอกว่าไปได้ยินว่า เพิ่นเว้ากันถือกันคือเว้ากับคนเอาก็คือเว้ากับคนนี่นะเนาะ
ครับ
เฮาบ่ได้ไปมีถ้ำมีหยังดอก ไปเว้ากับเราคือเว้ากับคนนี่เพิ่นเลยเว้ายับเขาใส่กันเลี้ยว่า <laughs> เอาก็ยับเขาใส่ตัวเนาะ
ครับ
แต่ว่าเรียกว่านี่ขอให้มันถือเด้อยาเด้อคันบ่ถือนี่นั่นบ่ได้ดิต้นปัจจัยที่ไป เอาอันตัวอภิธรรมบ่ได้ดิ ว่าเขาบนไก่เขาล่างนี่ยามันสิเสียชื่อเด้อยาเด้อ แอดมินเพิ่นก็มาแล้วที่ทั่วโลกนี่ยาเด้อให้มันเข้าเด้อ ท่านลูกพระว่าได้เฮ็ดต้นปัจจัยไปหาดิไทบ้านนี่พร้อมแล้วนี่ อันเลข
พร้อมแล้วที่
ขอให้เลขเข้าเถอะปู่พุ่น
คันเขางวดนี้นี่ ไปเลยเห็นบ่ครับ
เอาไปอยู่ได้เท่าไหร่ก็สิไปเพิ่น
ครับได้เท่าใดก็สิไป
ค่ะ
ก็บอกทุกคนช่วงไหนถือเพิ่นก็ว่าสิร่วมโมทนาน้ำอยู่
ว่าซั่น ครับ
ร่วมหน่อยร่วมหลายเพราะว่าข่อยสิเป็นเข้าให้เขาว่างที่นะแม่บวย
แต่ว่าให้มันถือตะปูเอ้ย
เออน้ำ
ค่ะ
เพิ่นมาเบิดแล้ว ยังแต่ซุ่มพันโล่งอยู่ดอนที่มาวันอื่นมันที่เก่า
ครับ
ก็เบิดงวดนี้กันงวด
อันนี้ก็เด็กปูเดือนก็
เอาเว้าไปโลดนะพี่ครับให้ญาติโยมมันฟังแน่ให้ห้า
ค่ะ
ครับ
ก็เว้าไปว่ากันเนาะ
มีเลขมาแห้ง มีเลขเด่น
เว้าเลยมัน
พี่น้องก็สิอย่าสับสนนะครับเด้อ เราบอกคำแรกคือ2332แม่นบ่ครับ
แม่น
แต่ว่ามาแห้งที่สุดคือ74ให้จับเอาประเด็นคำเว้าให้ได้นะครับ
พี่น้องมันว่าคือหลายตัวแท้ติ
มันเป็นเลขกลับซื่อ
มันมี 764ที่แรกนะเราบอก ต่อมากับ2332 3113 แต่ว่าเลขมาแห้งที่สุด74นะครับ มันก็สิอยู่ใน764นั่นแหละก็เลยมา ซับออก74ตามคำบอกเราของปูกันนะครับ74นะครับ
เอาได้แล้วไปแล้วบ่
อ่ะ
เห็นหน้าตาแล้วบัดนี้จ้า
โอ้ ยแต่ว่าให้โชคให้หมานเด้อปูเด้อจังไดได้เห็นหน้าก็คักเลย
เอา โชคหมานเด้อจ้าเด้
ได้
หน้ารัดมันนี่แล้ว
อ ค่ะ
ครับ
ให้โชคให้หมานเด้อครับ
อาโชคหมานจ้าค่ะค่ะ
เสียงเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
โชคดีเด้อแม่เด้อ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับขอบคุณครับ
กลับเมื่อบ้านก็ฝากสอพระโชคกับเงินพระรวยนะเด้อ
อ๋อ
เบิ่งตลอด
พี่น้อง พี่น้องเอฟ
ก็เลยได้ยินแต่เสียงว่าเบิ่งตัวจริงคือผู้งามแท้แต่ดอกหน้าขาวเบิ่นๆอยู่
พี่น้อง FC ก็มาเด้อครับเด้อมื้อนี้นะครับ ปู่ก็ฝันดีอยู่ดอกที่เนาะ
เออปูสอนความฝันสู่ FC ฟังแหน่จ้า
แต่ว่าฝันวางที่แม่ยิ่งผู้หนึ่งใส่ชุดแดงมาฟ้อนอยู่หน้าห้าง ว่าซั่นนี่อยู่นี่อยู่หน้ากุฏนี่
ครับ ครับ
เลขแล้วหั่น
แต่ว่ามานี่ก็ ผู้หนึ่งมาอีกแม่ยิ่งเป็นคนเฒ่าแต่หั้งบ่เฒ่าอีหลี ก็คือในใจบ่มันยาบ่เนาะว่า
ครับ
คิดก็คิดอันนั้นปรึกษากันนี่กับเจ้าอาวาสคือฝันอย่างนั้นจังซี่ ช่วงหนึ่งว่าคนฝันว่าคนมาวัด ตายเบิดพะนะว่า
อืม
นี่ล่ะขอนี่แก้ปัญหาช่วยกันอยู่
อืม
มันสิเป็นยังไง
มันฝันเกี่ยวหลายคน
มันเกี่ยวหลายคน
บางคนอันฝันว่ามีคนมาวัดแล้วผันตายหมด
ตายเบิด
เอาเฮาก็คิดเอาในแง่ดีนี่ละ เด็กเฮาถือก
บางคนก็วางสั้นล่ะ
จ้า
ซุ่มใส่บาตรในกันว่าฝันเกี่ยวผู้เดียนอยู่ว่าซั่น คันฝันเกี่ยวผู้เดียนนี่แล้วเขาแล้ววางสิล่ะ
อ๋อครับ
ครับ
แต่ดีใจแน่คันเขาเจ้าวางสิคือผ่านมามันถือรถดีสิ ก็เลยมั่นใจยุ่นล่ะ
ค่ะ
ครับเอาท้ายคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเด้อที่ให้แนวทางแก่ญาติโยมนะครับให้โชคให้มานำกันเด้อพี่น้องครับการว่าการครับปู่ครับ
ให้อยู่ดี
ครับกราบ
สาธุคร
ไม่แห้ง
นมัสการครัับ
บ
รับพรก่อน ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเวทนังอุปกปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคีปะเมวะจะเมนทันตุสัพเพปุเรนตุสังกปายันโทวนาโสยะถามณีโชติยะโทยะถาสัพพิติโยวันทันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวะอภิวาทนาทิริสนิจังวุธาปจายโนยะตาโรธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลังอาไม่โชค
สาธ
โอ้
ุ
จู